สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องส่องดาวฟังดวง คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงประจำสัปดาห์ที่ 1 ถึง 7 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ขอให้ทุกท่านผ่อนคลายใจ ตั้งสติ และเปิดใจรับพลังจากดวงดาว แล้วมาฟังคำทำนายไปพร้อมกันนะคะ สัปดาห์นี้พลังของคนเกิดวันศุกร์จะเด่นเรื่อง เสน่ห์ การเจรจา และการจัดสมดุลชีวิตค่ะ มีทั้งโอกาสดีๆ ที่เข้ามาผ่านคน ผ่านการพูดคุย และบททดสอบเรื่องใจอ่อนกับการใช้เงินตามความรู้สึกค่ะ การงาน สัปดาห์นี้ดวงการงานของคนเกิดวันศุกร์อยู่ในช่วงของงานละเอียด งานประสาน และการทำงานกับผู้คนค่ะ คุณอาจเจองานที่ต้องใช้ความประณีตสูง ต้องตรวจแก้ ปรับรายละเอียด หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ ความสวยงาม ความรู้สึกของลูกค้า ผู้ชม หรือทีมงาน งานบางอย่างอาจไม่ได้ยากเพราะใช้แรงค่ะ แต่ยากเพราะต้องคุมมาตรฐาน และต้องทำให้หลายฝ่ายพอใจ ดวงดาวบอกว่า สัปดาห์นี้คุณมีเสน่ห์ในการทำงานมาก พูดดี ประสานเก่ง ทำให้บรรยากาศตึงๆ นุ่มลงได้ เหมาะกับคนที่ทำงานสายบริการ ขาย การตลาด ครีเอทีฟ งานออนไลน์ หรือทำงานที่ต้องคุยกับคนเยอะๆ คุณจะมีโอกาสปิดงาน ปิดดีล หรือได้รับคำชมจากการสื่อสารค่ะ จุดที่ต้องระวังคือ การรับงานเกินกำลัง และการช่วยคนอื่นจนงานตัวเองล้นค่ะ เพราะคนเกิดวันศุกร์มักใจดี ไม่อยากให้ใครผิดหวัง แต่สัปดาห์นี้ถ้าคุณไม่ตั้งขอบเขต คุณจะเหนื่อยสะสม และอารมณ์แกว่งได้ง่ายค่ะ คำแนะนำคือ จัดลำดับความสำคัญให้ชัด งานเราก่อน งานช่วยค่อยตาม ถ้าต้องปฏิเสธ ให้ปฏิเสธแบบนุ่มๆ แต่ชัดเจน งานที่เกี่ยวกับเอกสาร เงื่อนไข หรือรายละเอียดตัวเลข ต้องเช็คซ้ำค่ะ สำหรับคนทำงานประจำ มีเกณฑ์ต้องแก้งานหลายรอบ หรือมีหัวหน้าหรือลูกค้าขอปรับจุกจิก อย่าเพิ่งหงุดหงิดนะคะ เพราะดวงดาวบอกว่า การเก็บรายละเอียดรอบนี้จะทำให้คุณดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น และเป็นผลงานที่ต่อยอดได้ยาวค่ะ สำหรับคนทำธุรกิจหรือฟรีแลนซ์ สัปดาห์นี้เหมาะกับการปรับภาพลักษณ์ ปรับหน้าร้าน โปรไฟล์ พอร์ต อัปเดตคอนเทนต์ให้ดูน่าเชื่อถือ มีเกณฑ์ลูกค้าเก่ากลับมา หรือมีคนแนะนำงานใหม่ผ่านการบอกต่อ ยิ่งคุณดูแลคุณภาพงานดี ยิ่งมีโอกาสได้งานที่ดีขึ้นและราคาดีขึ้นค่ะ การเงิน การเงินของคนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ อยู่ในเกณฑ์มีเข้าเรื่อยๆ แต่รั่วไหลง่ายเพราะความสุขและความใจดีค่ะ รายรับยังมีเข้ามา โดยเฉพาะจากงานบริการ งานขาย งานออนไลน์ งานเสริม หรือรายได้จากความสามารถเฉพาะทาง บางคนมีเกณฑ์ได้เงินจากงานที่ค้างๆ หรือมีคนโอนคืน หรือคืนหนุนเล็กๆ ช่วงปลายสัปดาห์ค่ะ แต่รายจ่ายจะเด่นมากค่ะ มักเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับ ของกิน ของหวาน ของอร่อย ของสวยงาม ของแต่งตัว ของใช้ที่ทำให้รู้สึกดี ค่าเดินทาง คาเฟ่ ของขวัญ หรือช่วยเหลือคนรอบตัวค่ะ ดวงดาวเตือนว่า สัปดาห์นี้คุณอาจใช้เงินเพื่อปลอบใจตัวเอง เช่น เครียดก็ซื้อ เหนื่อยก็ให้รางวัล ไม่ได้ผิดค่ะ แต่ถ้าไม่ตั้งงบ เงินจะรั่วแบบไม่รู้ตัวค่ะ คำแนะนำการเงิน ตั้งงบความสุขชัดๆ แล้วใช้ได้เต็มที่ตามงบ แยกเงินจำเป็นกับเงินช้อปปิ้ง กินเที่ยว ถ้ามีคนขอยืมหรือขอช่วย ให้คิดเงื่อนไขให้ชัดก่อนตอบค่ะ ทำแบบนี้แล้วการเงินจะยังไหลลื่นและเหลือเก็บค่ะ ความรัก คนมีคู่ ความรักของคนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ อยู่ในช่วงต้องการความใส่ใจ และการสื่อสารแบบอ่อนโยนค่ะ คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองให้เยอะ ดูแลเยอะ แต่บางครั้งอีกฝ่ายไม่ทันสังเกตความเหนื่อยของคุณทำให้เกิดอาการน้อยใจง่ายขึ้น โดยเฉพาะช่วงที่งานยุ่ง หรือพักผ่อนไม่พอ ดวงดาวแนะนำว่า อย่าปล่อยให้ความเงียบกลายเป็นกำแพงค่ะ ให้คุยกันตรงๆ แต่ใช้คำพูดนุ่มๆ บอกความต้องการแบบชัดเจน ไม่ประชด ไม่เก็บไว้คนเดียว สัปดาห์นี้ถ้าคุยดีๆ ความสัมพันธ์จะอบอุ่นขึ้นมากค่ะ บางคู่มีเกณฑ์คืนดีกัน หรือตกลงกันเรื่องเดิมให้จบค่ะ คนโสด คนโสดสัปดาห์นี้เสน่ห์แรงมากค่ะ มีเกณฑ์มีคนเข้ามาคุย หรือคนเก่ากลับมาทักทำให้ใจสั่นและลังเลได้ง่าย แต่ดวงดาวบอกว่าให้เลือกคนที่ชัดเจน ไม่ทำให้คุณต้องเดา ไม่ทำให้คุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียว ดูการกระทำและความสม่ำเสมอเป็นหลักค่ะ ถ้าเขาทำให้คุณสบายใจ ความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาไปได้ไกลค่ะ สุขภาพ สุขภาพของคนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ ควรระวังความเครียดสะสม และการพักผ่อนไม่เป็นเวลา อาจมีอาการปวดหัว นอนหลับไม่ลึก ปวดท้องหรือกรดไหลย้อนจากความเครียด หรือกินไม่เป็นเวลา อ่อนเพลียง่าย เพราะทำหลายอย่างและคิดเยอะค่ะ ดวงดาวแนะนำว่าให้จัดเวลานอนให้เป็นเวลา ลดคาเฟอีนช่วงเย็น และหากิจกรรมผ่อนคลายที่ทำให้ใจนิ่งจริง ๆ เช่น ฟังเพลง อาบน้ำหุ่น เดินเบาๆ หรือยืดเหยียดก่อนนอน สุขภาพจะค่อยๆ กลับมาสมดุลทั้งกายและใจค่ะ คำแนะนำประจำสัปดาห์ ดวงดาวฝากข้อความถึงคนเกิดวันศุกร์ว่า อย่าใจดีกับคนอื่น จนลืมใจดีกับตัวเองค่ะ สัปดาห์นี้คุณมีเสน่ห์และมีคนเข้าหาเยอะ ทั้งเรื่องงานและความสัมพันธ์ แต่ขอให้คุณตั้งขอบเขตให้ชัด เลือกสิ่งที่ทำให้ใจสงบ และอย่าเอาความรู้สึกของคนอื่นมาวัดคุณค่าของตัวเองค่ะ เมื่อคุณดูแลใจตัวเองได้ งาน เงิน ความรัก จะค่อยๆไหลไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ทั้งหมดนี้คือคำพยากรณ์ดวงประจำสัปดาห์ที่ 1 ถึง 7 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ หากอยากฟังคำทำนายแบบละเอียดสำหรับทุกวันเกิด อย่าลืมกดติดตามที่ช่องส่องดาวฟังดวงนะคะ ถ้าคำทำนายนี้ตรงใจ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอให้คนเกิดวันศุกร์มีสัปดาห์ที่ใจอ่อนโยน งานราบรื่น การเงินคุมได้ ความรักอบอุ่น และสุขภาพแข็งแรง เต็มไปด้วยพลังดีๆ จากดวงดาวนะคะ